นี่ครับ ปลาเนื้ออ่อนนะ เลี้ยงมา10 กว่าตัวนะ จะลองดูว่าเลี้ยงได้ไหมถ้าเลี้ยงได้ขึ้นมาเอาจริงเอาจัง จะไปเลี้ยงที่ สวนแสวงหานะฮะเพราะที่นั่นมันจะมีบ่ออยู่บ่อดินด้วย นะเมื่อก่อน อันนี้ เคยเลี้ยง หอยเชอรี่สีทอง โอ้พอฝนตกมันหนีหมดนะ ปีนหนีนะฮะ แล้วก็ มาเลี้ยง หอยขมนะฮะ พอเลี้ยงขึ้นมาไม่กล้ากิน อันนี้ลองมาเลี้ยงปลาเนื้ออ่อนดูนะนี่นะ จะลองดูถ้าได้ผลจริงๆก็จะขยายนะจะขยายไปเลี้ยงที่อ่างทองนะ ส่วนอันนี้ก็ยังมีหอยอยู่นะ หอยขมนะอยู่ข้างล่างนี่นะ นี่นะ นี่นะ เป็นถังที่เขาผสมปูนขนาดใหญ่ที่สุดนะ อันนี้ก็ ไปซื้อมาในงานเกษตรแฟร์ ทับทิมสยาม คนปากพนังมาขายนะนี่นะก็จะไปปลูกลงที่สวนแสวงหานะ อันนู้นก็มะนาว นี่ก็ไปตอนเองฮะตอนเองก็กลับมา อนุบาลอยู่ที่บ้านฮะ เดี๋ยวก็กะว่าก็จะไปลงฮะไปรอบนี้ก็ประมาณสักสิ้นเดือนนี้ก็จะลงไปนะ จะไปที่ สวนแสวงหานะอันนี้ก็ ออดิบนะออดิบนี่กินไม่หวัดไม่ไหวนะนี่นะ มีกันแบ่งให้กับชาวบ้านด้วยนะฮะเนี่ย ปลูกเล่นๆแต่ได้กินจริงๆนะนี่นะ ก็อันนี้ก็จะไปปลูกเล่นๆที่สวนแสวงหาด้วยนะฮะทิ้งไว้ แล้วก็จะเอานี่ด้วยนะฮะ เตยนี่แบบใบเล็กนะหอมมากนะ ปลูกเล่นอยู่หน้าบ้านนี่แหละแต่ว่าจะไปลงที่ ริม คูน้ำที่สวนแสวงหานะฮะ